สวัสดีครับผมหนึ่งชิวอินดี้ดีดีดีครับผมวันนี้ ผมก็ มีเรื่องดีๆมาบอกครับผมเพราะว่า วันนี้ที่ผมถ่ายนี่ก็วันที่1ครับผม อีก3วันจะเป็นวันเกิดผมนะครับ ก็มี FC ใจดีหนึ่งท่านส่ง ของขวัญมาให้ผมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ นี่แทนแทนนี่ครับผม คือก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยว เราจะมาแกะกันนะ แกะว่าในกล่องนี่เป็นอะไรคืออะไร คือ เนี่ยอีกที่พูดไปเมื่อกี้คือ วันที่4กันยายนเป็นวันเกิดผมครับเนี่ยนี่ผมก็ได้ของขวัญจาก FC ผมคนนึง ผมก็ไม่ขอบอกแล้วกันว่าคือใคร แต่นี่เขาก็มีน้ำใจเนี่ยเอาของขวัญมาให้ผมนะ โอเคงั้นเดี๋ยว เราไปแกะกันดูว่าคืออะไรครับ ไปแกะกันเลยนะ เริ่มจากแกะนี่ก่อนก็ได้ แกะดอกแกะหัวดอก แกะดอกแล้วนะนี่ดอก มาดูกันนะผู้ชมว่าข้างในคืออะไรดูนะ นี่ แกะแล้วนี่แกะแล้ว หัวผ้าบางบาง ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ แกะยังพิถีพิถันหน่อย แกะตรงนี้ มันบางมากครับ แกะตรงนี้ เราแกะโอ้ขาด แกะ นี่ครับนี่ไงมันจะเป็นอย่างนี้แล้ว เป็นกล่องแล้วเดี๋ยวดูครับว่าข้างในคืออะไรกัน เดี๋ยวนี้ก็ มีดหามีดก่อน หามีดก่อน ไม่มีมีดได้แล้วครับมีด เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในคืออะไร ลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมลุ้นลุ้นลุ้น ผมจะปิดตาแล้วเปิดนะเว้ยโดน ปิดตาแล้วเปิดครับ แทมแทมแทม ไม่ต้องปิดละ อะไรอ่ะ
ว้าว
คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมอันนี้คืออะไร อะไรวะเนี่ย ฮอส อะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไร อะไร คืออะไร กระเป๋าครับผมโอ้ คังกะโลโอ้โห ขอบคุณนะครับ FC นะครับที่ส่งของขวัญมาให้ผม หอมหอมหรือเหม็น กระเป๋าครับผม อันนี้ก่อนกระเป๋าหนึ่งใบ โอเค ก็สวยอยู่ โอเคกระเป๋าอะไรนี่ ก็อันนี้คืออะไรผมไม่เข้าใจ ผมแกะดูก่อน <coughs> เนี่ยมันเขียนว่าเนี่ยอะไรเนี่ย เฮา เฮา ที่แปลว่าบ้านเหรอไม่รู้เหมือนกัน นี่แกะดูนะ แทมแทมแทม แกะไม่ได้ จะมีแบบ คืออะไรครับผม อะไรเนี่ย The test choice of the successful nation อะไรก็ไม่รู้ เก็บไปก่อน เดี๋ยวเปิดดูนะครับมันคืออะไรแทมแทมแทม อะไรวะ กระเป๋าสตางค์ครับผมโอ้โห พอดีกระเป๋าสตางค์ผม ซิปแตกพอดีโอเค ก็มีกระเป๋าสะพายหนึ่งใบ กระเป๋าสตางค์หนึ่งใบครับจาก FC ใจดีท่านหนึ่ง ส่งมาให้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับเนี่ย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณจากใจเลย ขอบคุณมาก กระเป๋าเดี๋ยวดูครับแกะดู ลายอะไรวะเนี่ย ดูครับ โอ้โหซับซ้อนเหลือเกิน ผมก็นึกว่าโอ้กล่องอะไร กล่องอะไรแรกๆก็งง ดูครับนี่ครับ Horse House Imperial ก็ไม่รู้อะไรนะงู อะไรของงูงูเหลือมอ่ะไม่รู้เหมือนกัน มีกระดาษด้วยก็มีใส่บัตรนี่บัตร อะไรทั่วไปครับนี่ของขวัญก็โอเคครับผม ก็ถือว่า มีประโยชน์ครับ มีประโยชน์กับผมมากเพราะว่าผมกระเป๋าผมก็ ซิปแตกไปแล้ว ต้องมีการชื้นนะครับโอ้ไม่กินไม่ได้โอเคครับผม ก็ได้สองอย่างนะคลิปนี้ก็มีอะไรมากมายครับ ก็ ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณ FC แฟนคลับใจดีครับผมที่ส่งของมาให้ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมก็ จะมีของขวัญตอบแทนคืนเหมือนกัน โอเค คลิปนี้ก็มีอะไรมากมายครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยให้ทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปครับผม ก็ ขอบคุณอีกครั้งครับจากใจเลย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ